ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม นะครับ มาทำความรู้จักเหรียญกันนะครับ มาดูนะครับว่าเหรียญที่ผมจะเอามาให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่า เหรียญมีลักษณะมีราคายังไงนะครับ มาดูเหรียญ10แล้วกันครับ กาญจนาก็มีครับกาญจนา2เหรียญ เอานี้กันครับ เอาเหรียญ10นะครับเหรียญ10นะครับ มาชมเหรียญ10ดีกว่านะครับ นะครับเพียงดูใกล้ๆนะครับ เหรียญ10เหรียญ10ปีนะครับ2549กับ2548แล้วกันครับ ว่า2เหรียญนี้นะครับ มีมูลค่านะครับมีมูลค่ายังไงนะครับ ผมได้ ข้อมูลมานะข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ2เหรียญนี้นะครับ เอาแบบไม่ต้องดูตำหนิอะไรนะครับ ปี48นะครับ ปี2548นะครับ ก็เป็น องค์ภูมิพลของเรานี่ครับรัชกาลที่9นะครับ ราคาเหรียญนี้นะครับเหรียญปี2548นะครับ ก็ทำมาแทน ธนบัตรนะครับธนบัตรแบงค์10นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่90 บาทนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ต้องสังเกตเลยมากครับสังเกตแค่ นะครับ ปีพ.ศ.ก็พอครับ ถือว่ามูลค่า90 บาทนะครับ สำหรับเหรียญปีนี้นะปี48นะครับ เรามาดูส่วนของนะครับ เหรียญ10อีกเหรียญเป็นปี2549นะครับ เหรียญนี้ก็ มีราคาเท่ากันครับเท่ากันนะครับ ราคาเท่ากัน90 บาทนะครับ48 49นะครับ ก็เราใช้กันมานะครับ ทุกวันนะครับจะเจอเหรียญพวกนี้นะครับ เพื่อนๆใครมีนะครับรีบเก็บไว้เลยนะครับรีบเก็บไว้นะครับ วันข้างหน้าเนี่ยอาจมีราคาเป็นหลักพันได้ครับ นะครับ โดยเฉพาะองค์รัชกาลที่9ของเรานะครับ ยิ่งเป็นเหรียญที่นะครับ แปลกนะเหรียญแปลกต่างๆนะครับ ยิ่งพระเศียรตรงนะครับ ก็จะมีราคานู่นหลักหมื่นเลยนะครับพระเศียรตรงนะครับ แต่นี้เป็นพระเศียรกลับนะกลับนะครับ วัดอรุณนะครับ จะเป็นพระเศียรกลับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนี่เป็นเหรียญแปลกนะครับ แต่แค่เหรียญนี้ก็นะครับ ก็มีมูลค่าหลักร้อยแล้วครับหลักร้อยนะครับ เอา ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ปี48กับปี49เหรียญ10นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ นะครับ90 บาทนะครับ ก็ถือว่ามีมูลค่านะครับ ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะครับข้อมูลนะครับ ของเหรียญนะครับก่อนที่เราจะใช้นะครับก็หยิบมาดูสักหน่อยนะครับว่าพลิกซ้ายพลิกขวาดูนะครับว่า เราสามารถที่จะ เก็บไว้สะสม เพื่อ ดูมูลค่านะครับเมื่อมีคนเรียกเก็บหรือว่า ร้านที่เขารับซื้อนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมครับสวัสดีครับ